มีความเพียรและทำถูกหลักวิชา เดี๋ยวก็เห็นธรรมะกันได้ทุกคน ใจนิ่ง ๆ ใจเฉย ๆ คือ ใจเป็นกลาง ลูกต้องนิ่งอย่างเดียว อย่าไปตั้งใจจนเกินไป ทำอย่างสบาย ๆ แบบสนุก ๆ ไม่ต้องกังวล กลัวจะทำไม่ได้ ถ้ามีความเพียรและทำอย่างถูกหลักวิชา เดี๋ยวก็เห็นธรรมะกันได้ทุกคน อย่าชะล่าใจ ประมาท ปล่อยใจไปติดกับเรื่องราวต่างๆ ที่ไม่เป็นสาระแก่นสาร ลูกต้องหมั่นฝึกฝนใจให้หยุดนิ่งให้ได้อย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวจะหยุดนิ่งได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งจะทำให้มีความสุขที่เกิดจากสมาธิเป็นเครื่องตอบแทน